ตอนนี้เราจะพาไปดู รถของเรานะคะ
ดูทำไมคะเนี่ยพ่อได้ปลาแล้วพ่อจะไปเอาปลาอีกแล้วค่ะ ได้ปลาช่อนไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ
ถ้าจะไปเอาอีกเดี๋ยวเราไปดูพี่ทับก่อนนะคะว่าได้ปลาหรือยัง
โอเคค่ะ ไปกันเลย
เรากำลังจะไปตกปลากระสูดกันนะครับ ลองมาโดนน้องค่ะ
ขี่ไปเอาปลากระสูดให้ได้นะครับ
เอาตอนนี้เราเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไอ้ ใครให้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไข่หอยเชอรี่ค่ะ
แต่มันยังเก็บไม่ได้ต้องให้มันสุกก่อน
ไข่หอยที่ไหนกินเขาก็จะกินหอยสิคะลูก ไม่มีใครเขากินไข่หอยหรอกค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะ พา ไปนั่นวันปิ่นเลยอ่ะปิ่นเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่เราชอบ